สวัสดีครับ พระสมเด็จที่เห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงามนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ถือได้ว่าน่าจะอยู่ในยุคต้นๆนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์พิเศษ น่าจะมีการจัดสร้างในวาระพิเศษนะครับ สังเกตได้ว่าองค์พระจะมีขนาดหนานะครับ จะหนากว่าพระสมเด็จปกติทั่วไปถึงสองเท่านะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามและก็ดูเข้มขลังนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นด้านข้างขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการตัดนะครับ มีความเหี่ยวยุบย่นให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ด้านหลังขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ มีร่องรอยของหนอนด้นปูไต ความเหี่ยวยุบย่นนะครับเนื้อพระถือได้ว่าเป็นเนื้อที่เก่าสุดๆนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ หลายๆท่านที่เล่นหาแล้วก็ชื่นชอบในเนื้อพระสมเด็จนะครับ ท่านเห็นเนื้อแบบนี้แล้วท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเนื้อพระเก่าขนาดไหนนะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปแน่นอน ดูที่พิมพ์ทรงนะครับ มีความคมชัดเช่นเดียวกันเส้นซุ้มก็จะดูหนาใหญ่คมชัดนะครับ มีร่องรอยของการแตกปรินี่คือการเวลานะครับ ดูยังไงก็เก่า พระองค์ไหนที่มีเนื้อหาเก่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระองค์นั้นเป็นพระที่มีอายุและก็ทันท่านนะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปถ้าเป็นเนื้อแบบที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ แต่พิมพ์ทรงตำหนินะครับ หลายๆท่านก็อาจจะว่าผิดพิมพ์บ้างก็แล้วแต่ละท่านจะคิดยังไงนะครับ แล้วแต่จะวิเคราะห์ไปยังไง ท่านจะเล่นหาหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนตัวแล้วผมเชื่อ ผมจะเอาที่ความเก่าเป็นหลักนะครับ พิมพ์ทรงตำหนิผมจะไม่ให้ความสำคัญนะครับ เห็นไหมครับเนื้อแบบนี้ถ้าเป็นพิมพ์ที่เซียนเล่นหากันนะครับ ผมว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีราคาสูงนะครับสำหรับองค์นี้สำหรับชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่องค์ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ มาชมที่องค์แรกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเกศก็จะจรดสุมนะครับ ดูเนื้อพระนะครับ มีความเก่ามีร่องรอยของการแตกลายงาทั่วทั้งองค์นะครับ ดูยังไงก็เก่าสวยซึ้งนะครับ ยิ่ง องค์พระยิ่งหนานะครับ องค์หนาองค์ใหญ่ยิ่งเข้มขลังนะครับส่วนตัวแล้วผมว่าพระที่ พิมพ์แปลกนะครับ เป็นพิมพ์ที่มีความหนาแล้วก็ องค์พระก็จะองค์ใหญ่กว่าพระสมเด็จปกติทั่วไปเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบพระ แปลกๆแบบที่เห็นนะครับ จะพิมพ์ไหนทรงไหนนะครับถ้าเนื้อหาแบบนี้นะครับเนื้อเก่าขนาดนี้ มองเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ ต้องเป็นพระที่ทันยุคสมเด็จโตแน่นอน ต้องเป็นพิมพ์พิเศษนะครับส่วนตัวส่วนตัวแล้วผมว่า องค์พระหนาๆอย่างนี้นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้ผมว่าน่าจะมีการจัดสร้างในวาระที่สำคัญ น่าจะเป็นพิมพ์พิเศษ น่าจะมอบให้สำหรับคน ชนชั้นสูงนะครับ น่าจะมอบให้ชนชั้นสูงและก็เจ้าคุณมูลนายนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ด้านข้างขององค์พระ เดี๋ยวมาชมองค์ที่สองนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นได้ว่ามีเม็ดมวลสารนะครับฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ เม็ดกำแพงสุมก่อนะครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดพุทธมีเม็ดผงพุทธคุณเม็ดผงวิเศษทั้งห้านะครับ ที่ฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูการแตกลายงาแตกรากผักชีนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ แตกจากใหญ่ ไปหาเล็กนะครับ ดูด้านข้างก็จะมีความเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน ดูยังไงก็เก่าดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับ พระชุดนี้ถ้าได้ไปอยู่ในตลับนะครับถ้าได้นิมนต์ขึ้นคอผมว่าจะโดดเด่นแล้วก็สวยมากๆนะครับ ทางด้านพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มาดูองค์ที่สามเห็นไหมครับองค์ที่สามก็จะสวยงามเช่นเดียวกันมี ความเป็นธรรมชาตินะครับพระชุดนี้บอกได้เลยว่าเป็นพระที่เนื้อสวยมากๆนะครับ แตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าแตกรากผักชีนะครับ ก็แล้วแต่ละท่านจะมองไปยังไงนะครับไม่ผิดนะครับ ไม่มีใครเกิดทันนะครับใครจะวิเคราะห์ยังไง ความคิดเห็นก็แตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ใครจะเล่นหายังไงชื่นชอบยังไงก็ อยู่ที่ ตัวใครตัวมันนะครับอยู่ที่ความคิดเห็นของใครของมัน ไม่ก้าวก่ายกันนะครับ ใครจะชื่นชอบยังไงใครจะมีความเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ ดูเม็ดกำแพงซุ้มก่อนนะครับสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆที่ฝังอยู่ที่ ขอบด้านบนขององค์พระนะครับ มาชมองค์ที่สี่นะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์สวยไม่แพ้กันนะครับ ดูครับ ดูความเป็นธรรมชาติ จะมีเม็ดหินสีนะครับเม็ดสีเขียว เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ มวลสารบอกได้เลยว่ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับเม็ดมวลสารมองเห็นได้อย่างเด่นชัด เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ ดูครับดูที่ด้านข้างขององค์พระดูร่องรอยของการแตกปรินะครับ นี่คือกาลเวลานะครับ เนื้อแห้งเนื้อสวยมากๆนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าหากว่าเป็นพิมพ์ที่ เซียนเล่นหากันนะครับผมบอกได้เลยว่ามี ราคาสูงแน่นอนนะครับพระ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นพิมพ์ที่ หลายๆท่านอาจจะไม่เล่นนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้สนใจนะครับผมสนใจที่ ความเก่าแล้วก็เชื่อว่าท่านสมเด็จโตปลุกเสกแน่นอน ความศักดิ์สิทธิ์ พุทธานุภาพอนุภาพ สูงไม่แพ้กันนะครับ ใส่ไปไหนยิ่งแปลกนะครับไม่เหมือนใคร ไม่ต้องว่าไม่เหมือนใครนะครับ ใครไม่เหมือนของเรานะครับ ถือว่าเราได้ใส่องค์ที่พิเศษไม่ไม่เหมือนใครนะครับถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะใส่พระที่ไม่เหมือนชาวบ้านกันนะครับผมจะใส่พระที่พิมพ์แปลกๆนะครับ เดี๋ยวมาชมที่กล้องขยายสูงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกัน เห็นไหมครับเมื่อดูผ่านกล้องขยายสูงเนื้อพระก็จะสวยซึ้งนะครับ เนื้อพระก็จะขาวงาช้าง มีร่องรอยของการแตกปรินะครับ มีการแตกรากผักชีแตกลายงานะครับทั่วทั้งองค์ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูยังไงก็เก่า เห็นไหมครับจะมีผงทองนะครับฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆจะมีอยู่ทั่ว องค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็น ผงทองเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเหล็กไหลเงินยวง เม็ดกำแพงสุมกอนะครับ เม็ดดินสอเหลือง ถือว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งที่มีมวลสารจัดจ้านนะครับ เห็นไหมครับ ดูผงทองผงทองจะมีอยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ ดูร่องรอยของการแตกปรินะครับจะมีการเติมเต็มมีการงอกขึ้นมาของแคนไซนะครับขึ้นมาเติมเต็ม ที่เห็นเป็นดำๆก็เป็นผงถ่านนะครับ นี่ก็ใช่นะครับผงทองเม็ดใหญ่เลยทีเดียว เห็นไหมครับมีอยู่ทั่วทั้งองค์เลย เดี๋ยวมาชมองค์ ต่อไปนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาชมองค์ ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต่างกันนะครับเนื้อพระ เป็นเนื้อที่สวยแล้วก็ ดูแล้วสบายตานะครับ เก่าขนาดนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเหมือนที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ ทันท่านแน่นอน ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าสมเด็จโตท่านปลุกเสก เห็นไหมครับที่เห็นเป็นสีเขียวน่าจะเป็นเศษหยกนะครับ มาชมองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับไม่ต่างกัน จะมีผงทองนะครับฝังอยู่ทุกองค์นะครับที่พื้นผิวขององค์พระ เห็นไหมครับจะเห็นผงถ่าน เม็ดมวลสารเม็ดผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ดูการเวลานะครับร่องรอยที่มีการแตก ปีนะครับก็จะมี การเกิดการงอกนะครับขึ้นมาทดแทน นี่ครับดูยังไงก็ธรรมชาติ ใครจะมองยังไงนะครับใครจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ละท่าน แต่ส่วนตัวแล้วผมจะเอาที่ความเก่าเป็นหลักนะครับ เนี่ย เนื้อแบบนี้นะครับถ้าได้เป็นพิมพ์ที่ เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นพิมพ์ที่ หลายๆท่านเล่นหากันนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ที่เขาเล่นหากันแล้วก็ถ้าได้เนื้อแบบนี้นะครับผมว่า องค์นั้นน่าจะมีราคาสูงนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมจะเอาที่ ความเก่าแล้วก็เอาความศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณนะครับพุทธานุภาพ อานุภาพสูงนะครับ เรื่องราคาก็อยู่ที่การตกลงพอใจของ คนสองคนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะเอาที่ความเก่าเป็นหลักนะครับผมจะวิเคราะห์และก็ ทำคลิปให้ชมนะครับถ้าหากว่าคำพูดคำจานะครับผิดพลาดประการใด ถ้าหากว่าพูดไม่เข้าหูหลายๆท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาชมองค์ที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นอยู่ติดกันนะครับ ที่เห็นแวววาวเป็นสีเงินนะครับเป็นเหล็กไหลเงินยวงและก็ ผงทองนะครับจะอยู่ติดกันเลยนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ก็ใช่นะครับผงทอง ที่เห็นเป็นสี คล้ายๆเป็นสนิมนะครับงอกขึ้นมานะครับน่าจะเป็นบางท่านก็จะบอกว่าเป็น แร่ดอกมะขามนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเป็นธรรมชาติดูร่องรอยของ การยุบย่นนะครับ ร่องรอยของหลุมที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเกิดจาก การย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ถ้าหากว่าท่านไหนนะครับชื่นชอบอยากจะเช่าหา พระชุดนี้นะครับอยากจะนิมนต์ขึ้นคอก็ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ อยากจะเช่าหาก็แอดมาทางแอดไลน์มาทางเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สาม ได้นะครับ หากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปนะครับ ผมจะแพมภาพให้ได้เห็นชัดๆทีละองค์นะครับ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ